มาแล้วมาแล้วสวีดาสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมี bear รี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับเราอยู่ในเกม Evil West กันครับเราจะมาเก็บถ้วยที่ยากที่สุดเลยนะครับ ถ้วยนี้อยู่ในด่านที่เราต้องสู้กับ boss โดยที่ห้ามให้เขาฮิวตัวเองอืมหาวิธีอยู่ตั้งนานดูตั้งนานอัดวิดีโอเก็บแล้วดูแล้วดูอีกเอ๊ะเพราะอะไรวันนี้เดี๋ยวมาให้ดูกันครับว่าจะกำจัดอย่างไรแต่ก่อนอื่นครับแนะนำว่าเมื่อเราถึงด่านนี้แล้วแนะนำให้ทำการ save และ backup เก็บไว้ใน cloud ครับแล้วเราก็จะได้เล่นเรื่อยๆครับเมื่อเรายังไม่ได้เราก็จะได้โหลดใหม่โหลดใหม่แล้วก็จะเล่นอีกอย่างนี้อยู่เรื่อยๆครับ สำหรับการเล่นของผมรอบนี้จะเป็นรอบที่สองครับสำหรับ New Game Plus ในโหมด Easy นะครับเบื้องต้นเราอย่าทำ damage เขาครับปล่อยให้เขาทำครับ เพียงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีลูกสมุนออกมาครับลูกสมุนของเขาก็จะหิวนี่แหละครับลูกสมุนของเขา ถ้าพลังเขายังเต็มอยู่เราก็กำจัดลูกสมุนของเขาให้เป็นที่เรียบร้อยครับ หาอยู่ตั้งนานเอ๊ะใครหิวใครหิวผมมองไม่ชัด ที่ไหนได้ลูกสมุนเขานี่แหละครับเป็นคนหิว เมื่อเราเคลียร์พื้นที่ได้เรียบร้อยเราก็เริ่มทำ damage กันครับ สำหรับในรอบนี้ไม่ผ่านครับไม่ได้เขาหิวตอนไหนไม่รู้เพื่อนๆลองดูแล้วกันครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มเข้าทำครับ ทั้งลูกระเบิดทั้งไฟช็อตทั้งไฟเผาทุกอย่างครับ สมุนเขาก็ขึ้นมาอีกแล้วครับ งานแรกของเราต้องกำจัดลูกสมุนของเขาให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็เริ่มทำ damage กับเขาครับ ตอนนี้ก็ยิงยาวๆเลย ช่วงนี้ก็หลบสักนิดหนึ่งครับ ผมดูพลังชีวิตของเขาก็ไม่ขึ้นนะเอ๊ะเขาไปหิวตอนไหนก็ไม่รู้ นี่แหละครับยากนิดหนึ่ง ยากตรงที่เราไม่รู้ว่าเขาหิวตอนไหนเนี่ยแหละ สมุนออกมาก็กำจัดต่อครับ เคลียร์ให้ได้มากที่สุดครับ นี่ไงมีหลงเหลืออยู่ตัวหนึ่งถ้าเขาอยู่ใกล้เขาหิวครับ สิ่งที่ทำไปเสียเปล่าต้องเริ่มใหม่หมด ผมก็ต้องลองเล่นดูครับใช่หรือเปล่า ถ้าได้ก็จะได้ครับถ้าไม่ได้ก็โหลด จากข่าวที่เรา backup มาแล้วก็เล่นใหม่ อยู่อย่างนี้แหละ ก็จะได้หลายรอบอยู่เหมือนกันครับ ผลประกอบการก็คือไม่ได้ครับถึงแม้ว่าเราจะฆ่าแต่ trophy ไม่ขึ้นทีนี้ก็ไปดูของจริงกันครับเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดี Adapt or die!